เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft ใน map ที่ที่มีชื่อว่าแกรนหีเอ้ย Granny นะครับโอ้โหเป็น map ที่เป็น map ผีนะครับอืนะครับ วันนี้เราก็จะมาสยองขวัญไปด้วยกันกับคุณภูมิผู้ชมนะมาเรามากดสตาร์ทกันดีกว่านะปึ๊บ อันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องนะไม่อ่านเลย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 
Story
โอเค story ว่ายังไงครับ
เรา ต้องหนีออกจากที่นี่แล้วที่นี่มันเรามีเวลาห้าวันแล้วเราต้องหาของแล้วก็เอาชีวิตรอดห้ามให้คุณยายเห็นเราเพราะว่าคุณยายจะทุบหัวเราแตกตาย
แต่ทุบแตกตายโอเคปะกดเลยกว่าสตาร์ทเกมไม่เปิดเพลงนะโอเคปะเริ่มกันดีกว่านะสตาร์ทเลยครับไม่ต้องรอหาเลยครับกดแล้วครับปึ๊บ
กลับแค่นี้แหละ Start
มาแกน
complete complete
complete Granny by เฮียอะไรสักอย่างมึงอยากกดที่ซ่อนนะโอเคนะวันที่หนึ่ง
yeah
มึงอยากกดที่ซ่อนนะ
โอเค
มึงอยากกดนะโอเคมึงอยากกดนะ มามากดตรงที่กล่องกันเถอะ ในกล่องนี้ไม่มีอะไร
โอเคโอ เคนะฮะเราเจอครีมนะฮะเราเจอครีม
โอเค ครีม เราเจอครีมครับมันจะมันๆหน่อยนะครับครีมอ่ะ
เอา เอาไว้ทาถูทาถู
ไม่ใช่คนละครีมครับ
คนละที
โอเคปะปะห้องห้องต่อไปเฮ้ยอย่ากดนะมึงอย่ากดนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีที่ซ่อนว่ะ
มีครับมันมีทุกที่นะครับมีทุกที่นะครับเฮ้ยทางลับครับทางลับไม่ใช่ทางลับทางอ้อม หวัดดีอ้าวไม่มีใครอยู่สักคน โอเคมีแล้วครับเออกุญแจสีแดง
กุญ
แดงแปรดเลย
แจ กุญแจสีแดง
แดงแปรด master key อ๋อเป็นกุญแจนี่ห้องนี้หรือเปล่าเป็นกุญแจชั้นล่างกุญแจประตูอะไรนะทางออก master key อ่ะ
ไหนคุณยาย
เออมันก็มา
ไหน คุณยาย
เฮ้ยเห็นเอ้ยเฮียคุณยายไม่อร่อยว่ะ <laughs> คุณยายไม่โหลด <laughs> คุณยายไม่โหลดเวลามันอยู่แล้ว
ไหน
เฮ้ยอันนี้ห้อง
ไหน คุณยายเอ้าคุณยาย คุณ
ไหนไหนไหน
ยายไม่โหลด
มึงมึงเสียงมึงเหมือนเหมือนสะดุดสะดุดนิดหน่อย
เจอคุณยายแล้วคุณยายไม่โหลดไอ้เหี้ย อันนี้คืออะไรในที่ซ่อนเหรอ พี่แชมป์อันนี้ไปได้ไหม
ฮะอะไร เออไม่รู้สิ เฮ้ยแบบ ไม่เฉยว่ะเฮ้ยทำไมในเกมไปไม่ได้วะ
เอาไป
เฮ้ยเปเปเอ้ยเปนี่มันคุ้นๆนะ
แล้ว เราก็ด้วย
เสียงมันสะดุดนิดหน่อยวะเฮ้ยเฮ้ยใคร
พี่แชมป์แชมป์ไปนอนมึงอะ
อะไร เออเปนอนเหรอกูนอนไม่ได้
ไปนอนมึงอะ
เฮ้ยนอนไม่ได้ว่ะนอนไม่ได้มึงทำไมเสียงมันสะดุดวะ โอเคไม่เป็นไร โอเคปะอยากเออ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ช่องแอร์เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้เป็นทางลง
โอเคมึงมึงกดแล้ว
ลงไหมลงไหม
เออลองลงครับลองลง
ลงช่องแอร์ไหม
ลองลงครับ
ปึ๊บ
เอาเอาไปดูครับเอา
ข้างนอก
เฮ้ยโผล่ที่ไหนวะอ๋อมันเป็นช่องแอร์ เฮ้ยทางทางเข้าทางเออทางเข้าอ่ะทาง ที่ทอดที่ทอด สวัสดีครับ
มันแหลกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเออเดี๋ยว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 เออเดี๋ยว
ไหนคุณยายเฮ้ย ทำไมคุณยายมีเอ้ยตัวเฮี้ยเลยนะตัวเฮี้ย
เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
หนีหนีกูหนีแล้วกูหนีกูหนี
ตัวอะไรมีกันนี่ไม่ใช่เหรอวะมันไม่มีตัวเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
มาเลย พี่น้อง มา
เออมาละมาละไอ้เหี้ยมาละปิดตัว
อุ้ยเหี้ยอะไรวะนะ
อืม กูปิดมาผีแป๊บ อ๋อไม่ต้องปิดมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอ้าวไปไหนนั่นน่ะ อ้าว อ้าวหายครับหาย
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างอยู่ข้างล่างปลาเราหาทางออกดีกว่าแม่งเริ่มเริ่มเหี้ยละเริ่มเหี้ยละ
ข้างล่าง นี่ไง
เราเจออะไรอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่รู้ป่ะ
ไม่มี
เฮ้ยนี่อันนี้ช่องแอร์นี่ช่องแอร์ ปรากฏกดกด
มัน มันน่าจะเป็นไฟ
อ่ะมาโผล่ตัวนี้เฮ้ย
นี่ต้องใช้ไขควง
ไขควง ไขควงไว้ไหนใช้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 ตัวไหน
จำ ได้ อันนี้ใช่ใช้
ใช้ใช้ครีมเออใช้ครีมตัด
ไขควง
เฮ้ยอันนี้มันเป็นทางรอดอ๋อ
เออนี่ไง นี่ไงตัดแล้วตัดแล้วตรงนี้ก็ตรงนี้ข้ามไป
อันนี้โผ เออไอไออันนี้โผอันนี้โผบ่อ
ทำกูไปไม่ได้เออกูไปได้แล้ว
อันนี้โผบ่อน้ำอันนี้อันนี้โผบ่อน้ำข้างนอกข้างนอก
หลังบ้านหลังบ้าน
เนี่ย เออหลังบ้านแหละ
หลังบ้าน
ผมเรียกว่าบ่อน้ำนะ คือบ่อน้ำจะมีอะไรวะ
อ้าวทำไมหลังบ้านมัน
แหลกๆวะ
มีหลังคาด้วยวะ
เออไม่รู้สิ
เออ แปลกแปลกอะ
แหลกๆหน่อยๆฮะอันนี้คือที่ปะ
แปลกแปลกไม่รู้
นี่คือที่ประหารเนาะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่แอบอีกแล้วเหรอ
มัส ไออีแอบไหน เอออย่าไป
เนี่ยนี่คืออะไรวะปุ่ม
ไม่รู้ปุ่มอะไรนะ <laughs> อย่าไปกดเลยมันเสี่ยงเกินที่เราจะกดนะ
อย่าไปกดไปเลย
โอเคไปดีกว่า แม่งเมื่อกี้แม่งหลอนเกิน
อ๋อ มันเป็นทางข้ามนี่ไง
อ๋ออ๋อหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนใครโยนขวดเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยกล่องกล่องเปิดกล่องครับเปิดกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างเฮียค้าง
เงียบไป แม่งแหลกๆวะทำไมเนี่ยเอ้ยใครมันโยนขวดไหนว่า อันนี้ห้องใต้ดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ไปทำไมอีกเหรอ
อ๋อ อะไรอะไรอะไรไม่ไม่ เออเอาอะไรเนี่ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
แชมป์
อย่า
มันปาขวดใส่กันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เห็นไหม
โอ้ยเฮ้ยทำไมซูมวะเฮ้ยทำไมซูมวะ
มันเป็นแม่มดเหรอ
เออวีดวีดวีดมันเป็นวีด
เฮ้ยอย่ามึง
อ่า อุ้ย
คุณยายอยู่ข้างบน
คุณยายข้างบน
คุณยายอยู่ข้างบนนะมึงเห็นไหมนะ
กูเห็นแล้ววีดมีสี่ห้าตัววะ เอาเอามันเข้าไปเออเอาเข้าไปเอาเอา
เดี๋ยวเราจะเห็นคุณ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงฆ่าฆ่ามันฆ่า
ทำไมไม่ตายวะ
ฆ่ามันฆ่ามัน เอ้าทำไมมันซูมอะ
ต่อย ต่อย ต่อยอืมอืม
เฮ้ยทำไมมันซูมอะทำไมมันซูมอะ
เอ้ ยซูมซูม
เฮ้ยเธอซูมอะซูมซูมกูว่าหนีแล้วกูว่าหนีแล้วเออเดี๋ยวติดพิษนะ
ทำไมมันไม่ตายวะเนี่ย
เอ้ยทำไมไปตายวะเฮ้ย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 
ไม่ตีแล้วไม่ตีหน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 ีเฮียหนีหนี
เฮ้ยตีหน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 ี หนีครับหนี ลั่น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  โอ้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 ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย master key เออ เออภูมิเราเราต้องหาอะไรวะเราต้องตั้งใจเล่นสักหน่อยละเราต้องหาอะไร
เราต้องหาของ ไปปลดล็อกประตูหน้าบ้าน
ก็แม่น ก็ใช่แหละผมได้ master key แล้วไงตอนเนี้ย โอเค เลือดกูเหลือหนึ่งหัวใจแจ๋ว
เดี๋ยว <laughs> ไม่ทำไปโซนกับอะไร
<laughs> ใครคว้าง ใครคว้างทำอย่างนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปปะเราไปทางนี้กัน
มันไขควงไขควงชอบเน็ตสองว่ะ
นั่นแหละ ปัดดี้ เออจะว่าไปเราเอาไข่ควงมาทำอะไรวะ แป๊บนะแป๊บนะ
เอาไว้ขัน
เลอ
นี่นี่นี่แชมป์อันนี้หรือเปล่า
ไหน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 
เนี่ยอันเนี้ยกูเคยเล่นในเกมจริงอยู่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไหนไหน เออใช่ด้วย
กดเข้าไปเออนี่ไง
อ๋อ ไปช่องแอร์เฮ้ยค้อนค้อนค้อน
มีอะไร ไหม
มีค้อนมีค้อน hammer hammer
มุ ยมุยมุยเอา
เราต้องไปทุบอะไรนะ ทุบที่ประตูหรือเปล่า
ทุบไม้ทุบไม้ในประตูใหญ่
เออทุบไม้ โอเคกูขึ้นมาละ กูอยู่ชั้นสองของบ้าน
ทำไมมึงขึ้นไวยังวะ
ก็ปกตินะใครได้ยินอีแค่ได้ยินใคร
แต่ชิ ระวังคุณยาย
อี อีเคียคุณยายกำลังตีเอ้ยแม่มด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 ภูมิอย่าออกไปออกไปออกไปเข้ามาเข้ามามันจะซูมซูมซูม
ฟันแม่งฟันฟันฟัน สู้สู้สู้กับเฮียแล้วทีนี้ปิดประตู
ไอ้นี่ โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ย แม่งเริ่ม
โดนปิดละเวน
ชิบหายแล้วทำไงจะทำยังไงดีเนี่ยใช่หมองคิดใช่หมองคิด
ทำไมมันมีแม่มดอ่ะ
ใช่
มันมีแม่มดเฉยเลย
มีไหม ก็นั่นแหละ
แม่มดมึงไหนมาในสัตว์มีแต่แกนี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ว่านั่นแหละมัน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 ต้องมีอะไร
ถ้าเราโดน
คือกู
ถ้าเราโดนอีกรอบนึงเราตายแล้วนะแล้วเราก็จะไปเริ่มวันที่สอง
ตายหก เออกูว่าเลยไปที่สองปะเอาเปล่า
แต่ของเราจะตกนะ
ไม่เป็นไรครับหาใหม่ก็ได้เอ้ยนั่นแน่กูว่าละ
เฮ้อ
เออฮ่าฮ่าเอ้า
ดับเบิลคิว
ผมมาเกิดตัวเปครับจุ๊บจุ๊บ
อ้าวคุณเกิดตัวเปเหรอ
ใช่กูเกิดตัวเปครับ แป๊บนะ
อ้าวทำไมผมมาทำไมผมยังอยู่ตรงล็อบบี้อยู่เนี่ย
<laughs> เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยกูอยู่ล็อบบี้
เอ้า เฮ้ยผมผมผม
มึงเปิดคำสั่งดิ
คำสั่งนะครับอ๋อทับอะไรนะ
ใช่
กูเปิดคำสั่งแป๊บนะท่านผู้ชมแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาไปสู้กับแม่มดอีกไหม
เหลือจะเอาเปล่า แม่ง กูว่าหาทางออกจากภูมิป่ะ
แล้วมุยมึงอ่ะมุยไอ้
มุยมุยกูมุยอยู่ที่กูมุยมุยอยู่ที่กูมุยมุยอยู่ที่กู
ค้อนมึงอ่ะ ทุบเอาไปทุบมันเดี๋ยวกูเอาไขควงทุบแม่ง
โอ้โหแม่งเยอะเกิน แกนี่โดนขังวะโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่เฮ้ยกูเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันที่สองเอา
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงไปเดินผ่านคุณยายเลย
เอา คุณยายไม่อยู่ในประตูเฮ้ย
ตายเฉย
ไม่เป็นไรคุณยายโดนขังครับ <laughs> เอา
มันก็ยังมีแม่มดมาตีกันอยู่ดี
เออแกนี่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  แกนี่แกนี่แกนี่หนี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 
ตีได้ไหมเอ้ยห้ามไปใกล้แชมป์ห้ามไปใกล้
หนีหนี อย่าอย่าอย่ากูกูนี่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 มันวิ่งไล่ล่า
นี่นี่
หนีหนีขึ้นมาขึ้นมาเออจะทำยังไง อ้าวอยู่ไหนครับ อ๋อมาตีมัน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 ไฟกับแม่มดใช่ไหมมัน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 ไฟกับแม่มดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกูโดนพิษได้ไง
หาย มัน เอาอีก
กูกูโดนพิษได้ไง
มันปาพิษมาอือเฮือโดนสโล
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเหี้ยแม่มดมาจากไหนวะเอ้ยนี่ช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์ไปไปไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลง
อ้าว กูลงแล้วครับจุ๊บจุ๊บ เออใช่ในในโถส้วมมันจะมีของไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดนปลาได้ไง อีเหี้ยแม่มดไม่เกิดเฮ้ยแกนี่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 
ตีแม่งเออ
อยู่เดะ เอาอันที่สามชิบหาย
เรื่องวันที่สาม
ไอ้เหี้ยแม่มดมาจากไหนวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันยากจังวะ อ้าว
เอา
ถูก
เดี๋ยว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 
ถูกตายได้แมจิก แชมป์เราปิดหมดผีดิแชมป์
ก็ปิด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 
ไอ้ พวกนี้มันมาได้ไงเนี่ย
ปิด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 
แกนี่มาได้ไงเนี่ยแกนี่เออกูโดนแกนี่ฆ่า
เออโอเคปิดกูเปลี่ยนมาผีแล้วกูเปลี่ยนมาผีแล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ มีมีผียังมีผียังมีผียังอ้าวตายเหรอ เริ่มใหม่ <laughs> เริ่มใหม่
กดเริ่มเกมใหม่
เริ่มใหม่ โอเคเวลาผมเปลี่ยนมาผีแล้ว
กดเริ่มเกมใหม่ไหม
ผมเปลี่ยนมาผีแล้วไปเรามีของในตัวอยู่
โอเค มันจะไม่
โอเคมันมันไม่มีผีมันมี
เออสวัสดีครับ
โล
แกนี่อยู่ไหมอุ้ย อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกน
เรา
อ้าวแกนเนอร์อ๋อ
เหลืออะไรเนี่ยเราเหลือกุญแจ
อ๋อ จะสีฟ้า
เราเหลือกุญแจตรงนี้เนี่ยกุญแจ
โลแกนี่อยู่ไหนอะโล โล
แกนี่หายวะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดโหมดผีแล้วหายหมดแล้วเหรอไม่เอานะ
อ้าวกูกูไป ไม่เอาน่าไม่เอาน่าปิดเปิดดีกว่า เอาแบบหมดเอาแบบหมด normal เลย อ่ะคุณแกนี่น่าจะน่าจะเกิดเนี่ย เห็นเห็นเห็นแกนี่หรือเปล่าเห็นแกนี่หรือเปล่า เอาไม่เห็นเหรอวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นกันง่ายๆ easy เลยครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะทางไหนเนี่ย อ้าว ประตูนี้มันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่าง
ไปยิงมันออกไปข้างล่างนี่ไง
ประตูมันต้องมีประเด็นได้ไงมันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างนี่แหละ
คุณใช้กุญแจได้ไหม
มัด ไม่ได้ครับมันต้องเป็น master key เหรอ ใช่บ่อน้ำมันจะมีของไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเราต้องเอาอะไรนะ
ใช่เราต้อง
เอาที่หมุนนะไปจิ้ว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 หมุน
ที่หมุนที่หมุนที่หมุน
ที่หมุนนะที่หมุนที่หมุนที่หมุนนะที่หมุน
เฮ้ยกล่องนี้เปิดได้นี่ไงเจอโค้ด
อ๋อโค้ดโค้ดประตูโค้ดประตูครับโค้ดประตู
เจอโค้ด
ก็จะว่าไปกันนี่หายไปไหนวะ เดี๋ยวกูหาแกนี่แป๊บท่านผู้ชม แกนี่แม่งหายวะ
เฮ
อ้าวเฮีย้แกนี่ไหม
ยกุญแจ
แกนี่แม่งหายวะเฮีย หายได้ไงเนี่ย ฮัลโหลแกนี่
เฮ้ยแชมป์เราผ่านแล้ว
ไหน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  ไหน
เอ้า
ไป
กูกูใส่กุญแจไปแล้วแล้วมันไม่ผ่าน
เอา เอาเนี่ยผ่านแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
โอเค จบแล้วโอ้
เอ้า
เอาจบแล้วเหรอ โอ้จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอโอ้
จบแล้วเหรอ
อะไรวะ จบแล้วครับ อือหือ โอเคมาชมแมปนี้
มีแค่นี้เองเหรอครับแบบ
อืม map นี้เราไปต่ออีก map เลยเอาเปล่าภูมิ ต่ออีก map เราไปเปล่า เอาเปล่า
เออเอาอีก map เปล่าแม่ง map ไม่มันเลยว่ะโอ้มัน bug อะ
เออเอาอีก map เออมันไม่มาละมัน bug อะเฮียแม่มดเกิดได้ไงวะ ผมก็ไม่รู้สาเหตุมันเกิดได้ไง แม่งกันนี่ก็หายไปไหนไม่รู้นะ โอเคหมานป้ายเลยครับ
โอเคครับ
อีเมลครับ อืม มีอีเมลด้วยนะครับ อันนี้ซอมบี้
ที่อีเมลของเขาแล้วก็
ซอมบี้โซน เฮ้ย เป็น map เหรอ Home of
ชื่อ
อ๋อ เป็น map หรือยังไงไม่รู้ อันนี้เป็น command นี่ command ผมนี่ อันนี้เป็น command เนี่ยเนี่ยเนี่ย command น่าจะ command นะ
อืม
ดู command สิ โคตรเยอะเลย โอ้ เจ๋วเจ๋ว
ทำไมเสียงมึงเบาลงมา
โอเค อะไรอะไรเสียงเสียงเบาเบาเสียงไม่เบานะ
เสียงเพลงแม่งโคตรดังเลย
โอเคมาชม map เสียงเพลงกูไม่มีนะครับ จุ๊บจุ๊บประเด็น
อ้าว
โอเค
เสียงเพลงโคตรดังเลย
โอเคท่านผู้ชม map นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ย อะไรวะ แบบนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครอยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมผมกับคุณภูมิจะไปต่ออีก map ดีกว่านะ โอเคไปละ see you again ใน time goodbye รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องคุณภูมิด้วยล่ะ
จุ๊บ
ไปละ
นะครับช่วงช่วงนี้ห้องผมก็ทำ skin อยู่นะฮะอย่า stream stream ทำ skin ใช่ โอเคไปละ
โอเคไปละ
bye
โอเค bye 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 bye